สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับผมที่ช่อง Over Dream นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว อะไรแต่งเนาะแล้วก็ พวกอะไรแต่งต่างๆแล้วก็สเต็ปเครื่องนะครับ ก็ เริ่มจากข้างบนเลยแล้วกันเนาะ เริ่มที่นี่ก่อนเลย ขาจับนะครับ ขาจับตัวนี้ผมสร้างขึ้นมาเองเนาะผมเชื่อมจากเนี่ยครับจากกระจกครับ เชื่อมขึ้นมาครับแล้วก็หาเหล็กตัวนี้ มาอีกอันนึงก็เชื่อมติดกันครับ ประมาณนี้มันสร้างขึ้นเองเนาะอันนี้เป็นงานสร้าง แล้วก็ ขาจับโทรศัพท์นะครับ สั่งมาจาก Shopee เนาะอยู่ที่ประมาณ เอ่อร้อยสามสิบบาทผมจะบอกเป็นตัวเลขคร่าวๆนะเพราะว่าผมจำไม่ได้ผมก็ไล่น็อตมาเออไล่พวกอะไรต่างๆมาเยอะเหมือนกันก็จำไม่ค่อยได้นะครับอันนี้อยู่ที่ประมาณร้อยสามสิบนะครับ อันนี้ก็ น่าจะ ประมาณ ร้อยห้าสิบเนี่ยไม่ไม่เกินนี้นะผมถ้าผมจำไม่ผิดอันนี้นะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็น น็อตเนาะ น็อต เนี่ยน็อตอะไรอะน็อตเลดฝา ฝาปั๊มเบรกเนาะเออ อยู่ที่ประมาณ ผมจำไม่ได้ว่ะ ไม่น่าจะเกินเจ็ดสิบอะเนี่ยสองตัวเนี้ยเนาะเออ ต่อไปก็ไล่มาเป็น ข้างหน้าเนาะข้างหน้าก็จะเป็น สปอตไลท์นะครับคู่นี้ผมจัดไปสามร้อยเนาะ สามร้อยนะครับคู่นี้พร้อม เอ่อสวิตช์ ผมจะบอกว่าอะไรทั้งคันของผมนะผมซื้อจาก Shopee หมดเลยเออซื้อจาก Shopee หมดอะจริงๆรถผมอะอะไร Shopee แล้วก็มาเป็นช่วงล่างนะครับก็เป็น ไอ้ น็อตไอ้จานเบรกเนาะสี่ตัวนี่ ร้อยกว่าบาทประมาณนั้น นะครับ ต่อไปก็เป็นล้อล้อแม็กเนาะล้อแม็กคู่นึงหน้าหลังก็ ผมสั่งมาจาก Shopee เหมือนกันยี่ห้อเนี่ยยี่ห้อเนี้ย เดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยครับทุกคน น่าจะเป็นโปร ไบเกอร์มั้งเออคู่นึงพัน พันสี่เท่าไหร่เนี่ยแต่รวมค่าส่งแล้วมันเป็นพันห้าเนาะคู่นึงโอเคครับ ต่อไปก็เป็น เอ่อน็อตเลดแล้วกันน็อตเลดทั้งคันนี่ ไม่ใช่เออทั้งคันชุดอยู่ที่ประมาณ พวกแข้ง พวกแข้งพวกฝาเนี่ยฝาปิดน้ำมันอันนี้ แล้วก็ อะไรอะผมไม่แน่ใจมันประมาณหกร้อยกว่าบาทแล้วก็ ชุดชุดพวกไอ้น็อตไอ้ชุดเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรอะ ชุดเฟรมอะเอออีกสามร้อยกว่าบาทประมาณนั้น นะครับโอเค ต่อไปก็เป็น ท่อเป็นท่อผ่าตลาดเนาะ โหตอนนั้นผมซื้อมานานมากแล้วอะมันรวม รวมไอ้นี่ด้วยเนี่ยประมาณพันกว่าบาท แล้วก็ผมก็เลยเอาไปเดินคอใหม่เนาะ เดินคอใหม่เดินคอใหม่ก็อยู่ที่ประมาณ ประมาณสามร้อยกว่าบาทเดินคอนะค่าเดินคอเออ ต่อไปก็เป็น โช้ค โช้คหลังเนาะโช้คหลังเป็น วาย เอส เอส นะครับ วาย เอส แท้ วาย เอส เออน่าเป็นรุ่น G ซ่าเนาะ G ซ่านะครับประมาณ สองพัน สองพันร้อย นะถ้าจำไม่ผิด ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฝาข้อเบรกหลังก็พ่นสีเอาเองครับ ต่อไปก็เป็นเอ่อนี่ สติ๊กเกอร์ตัวนี้นะครับประมาณเท่าไหร่นะถ้าจำไม่ผิดหนึ่งร้อยสี่สิบ ของแท้ครับอันนี้แน่นอนของแท้แน่นอน แล้วก็น็อตตัวนี้ น็อตตัวนี้เป็นไอ มันเป็นน็อต จานเบรกหน้านะครับแต่ว่าผมเอามาใส่ตรงนี้แทนนะครับ ประมาณนั้น อันนี้ก็ซื้อใหม่นะไฟท้ายซื้อใหม่ประมาณ สองร้อยกว่าบาทไม่ใช่แท้ แล้วก็เป็น เอ่อ ไอแหลกท้ายนะครับแหลกท้ายตัวนี้ผมก็สร้างขึ้นมาเองนะครับแหลกท้ายตัวนี้ ก็เป็นประมาณนี้ครับสร้างขึ้นเอง มันเป็นงานเก่าเนาะผมเอาบิวใหม่พ่นสีแล้วก็ลอกหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เออประมาณนี้ครับ สร้างขึ้นมาเองตัวเนี้ย ต่อไปก็เป็นอะไรอะ บังโซ่ บังโซ่ตัวนี้ผมซื้อมาสองร้อยกว่าบาท แล้วก็นี่ ไอ้พักอันนี้ก็อันนี้ซื้อใหม่นะทุกคนไม่ใช่ไม่ใช่อันเก่าเนี่ยผมซื้อใหม่ร้อยกว่าบาทเหมือนกัน แล้วก็ขาตั้งคู่ก็ ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะร้อยนึงประมาณนี้ นี่อ่ะส่วนอันเนี้ยน็อตตัวเนี้ย มันเป็นน็อตของ กันตกตรงนี้นะทุกคน ที่มันใส่กับกันตกเดิมอ่ะเออผมเอามาใส่ตรงนี้แทนเนาะ ประมาณนั้นครับเพราะว่ามันไม่ได้ใช้แล้วผมก็เลยมาใส่ เนี่ยส่วนน็อตไอ้เนี่ยอุดอันเนี้ยผมจำไม่ได้ว่ามันเท่าไหร่วะทุกคนไม่แน่ใจน่าจะประมาณ สองร้อยกว่าบาทไหมไม่สองร้อยกว่าบาทก็ร้อยร้อยไปปลายอ่ะถ้าจำไม่ผิดเนาะ ต่อไปก็เป็นไอ้อันนี้แล้วกัน เป็นที่วางแกลลอนน้ำมันนะครับเวลาเดินทางไกลๆก็เป็นงานสร้างเหมือนกันอันเนี้ย สร้างขึ้นเองครับ ผมสร้างขึ้นมาเองครับตัวนี้เป็น ผมก็ดัดเหล็กดัดเหล็ก แล้วก็เชื่อมเนาะเชื่อมเอาแหวนมาทำเป็นตรงนี้ครับ ทำเป็นเอาแหวนมาแล้วก็เชื่อม ส่วนส่วนตรงนี้ก็ มันเป็นของจักรยานอะผมก็ไม่รู้ผมก็แปลงมาใส่เอง แล้วก็ ขันน็อตติดกับตรงนี้ เนี่ยดูดิเก่าจริงเห็นไหมสนิมยังมีอยู่เลย แล้วก็ไอ้ส่วนไอเนี้ยกันลายตัวเนี้ยเป็นกันลายของ ไม่ไม่ใช่ของเดิมมันก็ซื้อทั่วๆไปเลยครับประมาณสองร้อยกว่าบาทแล้วก็ผมก็ ยัดใส่ที่เดิมแล้วก็ตรงนี้ก็ ที่จริงมันจะมีรูใส่กับตรงนี้ใช่ไหม แต่ว่าเราเรา เราตัดออกแล้วก็เอาสายรัดเทปพันทายรัดเอานะครับ เท่ๆเก๋ๆไม่เน้นครับไม่เน้น ประมาณนี้แล้วก็อ๋อนี่ อันนี้ก็อยู่ประมาณร้อยกว่าบาททุกคนเอ้ยไม่ใช่ร้อยดิสองร้อยนะน่าจะเป็นสองร้อยกว่าบาทอันเนี้ย ก็ ดูแล้วน่าจะหมดแล้วนะ น่าจะหมดแล้วรถผม ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ถ้าจะไม่ผิดก็จะมีแค่นี้ไม่มีอะไรละ ต่อไปก็เป็นน่าจะเป็นเครื่องเนาะเครื่องของผมก็เป็นสเต็ปลูก ห้าหกเนาะห้าหกไม่ชัก วาล์วเดิม คาบูเดิม แล้วก็แคมตัวนึงเนาะ แค่นี้นะประมาณนี้ แล้วก็เออนี่ ผมเจาะอันนี้เจาะไอ้เขาเรียกว่าอะไรระบายเนี่ย สองอันอันนี้น่าจะจำไม่ผิดว่ามันกี่บาทสองร้อยกว่าบาทนะ สายก็แพงนะสายมันยาวไง ซื้อมาทีเดียวมันก็เออประมาณสองร้อยกว่าบาทถ้าจำไม่ผิด หมดแล้วเนาะรถผมไม่มีอะไรแล้วก็มีประมาณนี้แหละ ก็เห็นทุกคนขอมาเยอะเนาะก็เลยรีวิวให้ดูหน่อยนึง เดี๋ยวผมก็จะสตาร์ทเสียงให้ฟังนะครับเสียงท่อนะครับว่ามันดังประมาณไหนนะครับที่ผมใช้ออกทริปทั่วๆไปก็เป็นท่อใบนี้ครับเดี๋ยวผมจะไปสตาร์ทให้ดูเนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะทุกคน โอเคครับ ถ้า ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด ซับสไครบ์ แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบาย
ดีเจ บีส รีมิก